เมื่อวานนี้เนี่ยนะไอสิ่งที่มหัศจรรย์คืออะไรรู้ป่ะแท็กติกของเจอร์เก้น
ยิงแรงอะไรขนาดนั้น
คล็อปป์ถามจริงมีใครไม่ด่าบ้างตอนที่พอโดนเหลือ10คนใช่ป่ะเปลี่ยนดีอาร์สออกโหแฟนบอลเฮ้ยเปลี่ยนดีอาร์สออกทำไมไม่เอากักโปออกทำไมไม่รู้เนี่ยออก
เออเก่งมากเลยอะ
แล้วพอหลังๆก็เริ่มเปลี่ยนเอลเลียตลงเปลี่ยนน้องคอนซ่าลงเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เปลี่ยนนูนเยสนูนเยสเนี่ยคือหลายคนรอ แต่ปรากฏเฮ้ยแล้วแท็กติกของคล็อปเนี่ยกลายเป็นว่า10คนน่ะสู้
อืม
นิวคาสเซิลต่างหากที่แบบเฮ้ยไม่เป็นไรนะ
อันนี้คือลูกพี่ เวลาแบบไฟไหม้อ่ะไอ้นี่เอาตัวรอดได้อ่ะ เก่งจริงๆโอ้โห
แล้วนี่นะเจอร์เก้นคล็อปป์บอกเลยนะคะว่า
สุดยอดมาก
เขาคุมเกมมาเป็นพันเกมนะเกมนี้นี่แทบจะบอกว่าเป็น the best ของเขาเลยอ่ะเขาบอกว่ามันยากกว่า
มันยากไง เล่น10 ตัวนานมากเลย
บาร์เซโลนาอีกนะเกมที่ตอนนั้นอะ miracle ที่แบบ
อ๋ออันนั้นมา 11คน
อันนี้มันคือ10คนต่อ11คนแล้วเล่น10 คน2 เกมติดแล้วนะคะ
นานมาก ใช่
แล้วอย่าลืมว่าอันนี้ใบแดงตั้งแต่นาทีที่20เท่าไหร่25 26 20แถวๆนั้นอะต้นเกมอะ แล้วก็ต้องยันอยู่อย่างนั้นน่ะ
65 นาที
กับทีมนิวคาสเซิลซึ่ง โอ้โหเขาพัฒนาขึ้นมาเป็นทีมระดับแบบ top six แล้วอะ
ครับ
top five เลยอะ
ปีที่แล้ว top four เลย
top four เลยละกันนิวคาสเซิลอะ
ใช่
แล้วสุดท้ายแท็กติกทั้งหมดที่เปลี่ยนตัวลงมารวมถึงการที่มีนูนเยสลงมาแบบงงๆอะ
อืม
ยิง2ลูกนี่คือต้องบอกว่าโอ้โห
คล็อปเขารู้นักเตะดีมาก เขารู้ไงว่าเขาต้องทำอะไรดึงซาร่าลงมาทำเกมไง
จิตใจทำด้วยอะไร ใช่เอาแล้วซาร่าก็ต้องชื่นชมนะทำเกมให้น้องนะ
โหจ่ายบอลลูกสองนี่คืออย่างเทพเลย
โอ้แล้วอย่างนูนเยสเองอย่างเงี้ยคือน้องป้าไม่ได้ลงเป็นตัวจริงมาแฟนๆก็กังวลแฟนคลับนูนเยสนี่คือแบบเอาไงดีมีข่าวด้วยซ้ำว่าเชลซีติดต่อมาอยากจะซื้อ
อืม
แต่สุดท้ายพอเปลี่ยนตัวลงมาแล้วทำได้อะคือคล็อปก็บอกว่าเขาอะก็แน่นอนไม่มีนักเตะคนไหน happy หรอกที่นั่งสำรองเนอะป่ะแต่ว่า มันมีหลายเกมแล้วเดี๋ยวเกมหน้าเขาจะลงเป็นตัวจริง
ผมบอลมันเยอะเนาะ
คือ ใช่ใช่